คุณอาจยิ่งทำงานยิ่งจนลงเพราะสิ่งนี้ครับ เชื่อว่าทุกคนเนี่ยพอเริ่มเข้าสู่วัยทำงานนะครับก็อยากจะเก็บหอมรอมริบสร้างเนื้อสร้างตัวใช่ไหมครับสร้างฐานะให้ตัวเองร่ำรวยขึ้นนะครับแต่เชื่อไหมครับว่ามันมีอยู่สิ่งหนึ่งครับที่ทำให้ต่อให้คุณเนี่ยจะทำงานมากน้อยเท่าไหร่เนี่ยมันก็อาจจะไม่รวยขึ้นและอาจจะจนลงด้วยซ้ำนะครับสิ่งนี้เราเรียกมันว่าเงินเฟ้อครับเงินเฟ้อเนี่ยเอาง่ายๆคือการที่ข้าวของเนี่ยแพงขึ้นตามกาลเวลาครับอย่างเช่น100 บาทในเมื่อ20 ปีที่แล้วเนี่ยมาถึงวันนี้เนี่ยมันจะมีมูลค่าน้อยลงครับสังเกตง่ายๆครับในสมัยพ่อแม่เราเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเนี่ยชามหนึ่งประมาณ5 บาท 10 บาทเท่านั้นครับพอมาถึงยุคเรา10 ปี 20 ปีผ่านไปเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ขั้นต่ำเนี่ย35 บาท 40 บาทด้วยซ้ำแถมบางทีเนี่ยถ้าสั่งเพิ่มงอกเนี่ยเขาอาจจะบวก5 บาทด้วยซ้ำครับสิ่งนี้แหละครับคือเรียกว่าเงินเฟ้อครับแปลว่ามูลค่าของเงินเนี่ยเสื่อมลงตามกาลเวลาครับถามว่าทำไมมันเกิดสิ่งนี้ขึ้นล่ะอย่างแรกที่เห็นได้ชัดๆเลยก็มาจากตัวนโยบายรัฐบาลครับสังคมส่วนใหญ่ที่เป็นประเทศประชาธิปไตยครับพอรัฐบาลเขาเข้ามาเนี่ยอันนี้ตามหลักการนะเขาก็อยากจะเอานโยบายอยากจะบริหารประเทศให้ประชาชนพอใจใช่ไหมครับเลือกตั้งวันหน้าเนี่ยประชาชนจะได้เลือกเขาส่วนหนึ่งอ่ะก็คือเป็นนโยบายที่พยายามทำให้เกิดคล้ายๆกับว่าเงินเฟ้ออ่อนๆครับพอมันเกิดเงินเฟ้ออ่อนๆเนี่ยก็จะทำให้ราคาบ้านที่เราอยู่เนี่ยสูงขึ้นตอนเราขายบ้านออกเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้กำไรเยอะจังว่ะอะไรแบบเนี้ยรัฐบาลนี้ดีจังทำให้เราเนี่ยรวยขึ้นรายได้ก็เพิ่มขึ้นอะไรประมาณเนี้ยแต่บางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มองในมุมของรายจ่ายครับบางทีเนี่ยรายได้ของเราเนี่ยที่เพิ่มขึ้นแต่ในขณะเดียวกันน่ะรายจ่ายของสินค้าบางอย่างเนี่ยก็เฟ้อขึ้นเช่นกันพอเรามาเวทแบบเนี้ยก็จะรู้สึกว่าแบบเอ๊ะต่อให้เรารวยขึ้นเนี่ยก็จริงแต่ว่าอำนาจการจับจ่ายของเราเนี่ยอาจจะเท่าเดิมหรือว่าน้อยลงก็ได้อันนี้แหละครับก็คือปัญหาส่วนอีกอันนึงที่เป็นประเด็นสำคัญก็คือในช่วงปี 2008 ครับมันเกิดวิกฤตซับไพรม์ขึ้นครับเป็นวิกฤตของทางประเทศสหรัฐอเมริกาครับแล้ววิธีการหนึ่งนะที่เขาใช้ในการจัดการเรื่องนี้เขาเรียกว่ามาตรการ QE ครับคือการพิมพ์เงินเข้าไปในระบบแบบไม่จำกัดเลยครับพอมันพิมพ์เงินเข้าไปแบบนี้ทำให้มันสามารถแก้หนี้ได้แหละมันสามารถอุดรอยรั่วช่องโหว่ตรงนี้ทำให้วิกฤตหนี้เนี่ยมันไม่ลุกลามเพิ่มขึ้นได้นะครับอย่างที่เพื่อนๆได้ยินว่ายุคนั้นก็เป็นช่วงวิกฤตของแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมครับแต่ว่าทีเนี้ยปัญหามันก็เลยตามมาครับว่าเอ๊ะ อย่างเงี้ยแปลว่ามันมีคนหนึ่งอยู่ที่อเมริกามีหน่วยงานหนึ่งที่มันพิมพ์เงินออกมาได้เรื่อยๆในขณะที่พวกเราเนี่ยต้องทำงานหาเงินแล้วก็รับเงินเดือนตามโครงสร้างไปแต่ว่ากลับมีอีกหน่วยงานหนึ่งที่เขาพิมพ์เงินเข้ามาในระบบได้เรื่อยๆแปลว่าเงินเดือนที่เราได้ในแต่ละเดือนเนี่ย พอมันรวมทั้งหมดเนี่ยมันเสื่อมค่าลงเรื่อยๆนะเพราะปริมาณเงินเนี่ยมันเพิ่มขึ้นไปในระบบอันนี้ก็เลยเป็นปัญหาครับจากจุดนั้นเนี่ยถามว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงล่ะถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาเงินเนี่ยเก็บเป็นเงินไว้ในอนาคตเนี่ยมันมีสิทธิ์จะเสื่อมค่าลงเรื่อยๆจากสิ่งเหล่านี้อยู่แล้วที่เล่ามาทั้งหมดนะครับวิธีหนึ่งที่เขาใช้กันมานับตั้งแต่สมัยโบราณก็คือการซื้อทองคำครับถามว่าทองคำเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่มีอายุยาวนานไหมมันยาวนานมากนะครับเพราะว่ามนุษย์เนี่ยเขายอมรับว่าตัวทองคำเนี่ยเป็น asset หนึ่งที่มีมูลค่าแล้วก็สามารถเอามาแทนหน่วยซื้อขายได้เพื่อๆลองสังเกตนะว่าเวลาเกิดสงครามเนี่ยราคาทองคำเนี่ยมักจะขึ้นตลอดเลยครับนั่นก็เพราะว่าตัวทองคำเนี่ยเป็นทรัพย์สินที่หาได้ยากกว่าเงินครับเงินณปัจจุบันเนี่ยเราสามารถพิมพ์ได้แล้วใช่ไหมในเมื่อมันเป็นเงินกระดาษแล้วเนี่ยแต่ว่าทองคำเนี่ยถ้าเกิดจะหาเพิ่มเนี่ยมันต้องขุดครับ แล้วเรายิ่งขุดทองไปเท่าไหร่เนี่ยถ้าเกิดอยากจะหาทองเพิ่มเนี่ยก็ต้องขุดให้มันลึกขึ้นมันก็ยิ่งยากเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับแปลว่าอุปทานการสร้างของมันเนี่ยมีจำกัดแล้วก็ยากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนี้แหละครับทำให้ตัวทองคำเนี่ยมันมีมูลค่าที่เสถียรแล้วก็มั่นคงกว่าพอเกิดสงครามเนี่ยคนเขาเริ่มไม่ไว้วางใจแล้วว่าเอ๊ะอย่างเนี้ยประเทศฉันน่ะจะล่มจมหรือเปล่า แล้วเงินบาทเงินดอลลาร์ที่ฉันถือเนี่ยมันจะมีมูลค่าเท่าเดิมหรือเปล่า ก็เอาเงินเนี่ยสู้ไปเก็บที่ทองคำดีกว่า อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ ส่วนณปัจจุบันเนี่ยช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีสินทรัพย์หนึ่งที่ค่อนข้างจะมาแรงครับ มันก็คือ crypto เคอเรนซีครับ และผมจะขอพูดถึงแค่บิตคอยน์เท่านั้นนะครับ ในช่วงปี 2008 อ่ะที่ผมแล้วว่ามีมาตรการ QE ครับ มีชายคนหนึ่งที่ใช้นามแฝงว่าซาโตชิครับ เขาได้สร้างสิ่งที่เรียกว่า crypto เคอเรนซีที่เป็นบิตคอยน์ขึ้นมาครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบิตคอยน์อ่ะมันทำงานคล้ายๆกับทองคำนะ คือเขาเนี่ยกำหนดว่าบิตคอยน์เนี่ย การสร้างบิตคอยน์เพิ่มขึ้นมาใหม่ๆเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันจะถูกจำกัดครับ อุปทานที่มันสามารถสร้างขึ้นได้เนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆ พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยบิตคอยน์ทั้งหมดที่มีเนี่ยมันจะอยู่จำกัด มันก็เลยอยู่ในเป็นสภาพของทองคำครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยบิตคอยน์มีการทำราคาเนี่ยที่สูงเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ทางนี้เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากกระแสความนิยมการ adoption ความนิยมเพิ่มขึ้นด้วย แต่อีกกระแสหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือกระแสเงินเฟ้อครับ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยสหรัฐเขาก็ยังพิมพ์เงินดอลลาร์เพิ่มเข้ามาในระบบเรื่อยๆ หลังจากวิกฤตโควิดนั่นเองครับทำให้ crypto เคอเรนซีที่เป็นสกุลบิตคอยน์เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจครับ แต่ทางนี้ก็ต้องบอกเพื่อนๆนะครับว่าบิตคอยน์เนี่ยเป็น asset ที่ใหม่ครับแล้วก็มีความผันผวนเนี่ยค่อนข้างรุนแรง แล้วก็ยังมีข้อสงสัยอยู่ว่าสุดท้ายเนี่ยตัวบิตคอยน์เนี่ยมันยังจะมา adopt ใช้ได้จริงๆหรือเปล่า เพื่อนๆก็ต้องศึกษาให้ดีครับเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนั่นเองครับแต่ผมเชื่อว่าบิตคอยน์กับทองคำเนี่ยอาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจก็ได้ครับที่ทำให้เงินเดือนหรือว่ารายรับของเพื่อนๆเนี่ยไม่น้อยลงแล้วก็ไม่จนลงนั่นเองครับผม